คราวนี้เราก็มา จัดการ ตำ ส้มตำพริก300 เม็ด <laughs> ไม่ถึงหรอกแต่มันเป็นพริกแห้งไง20 เม็ดได้ ก็กินมันที่มันเยอะมันตำเยอะมันก็เลยใส่เยอะถ้าตำน้อยแล้วใส่20-30 เม็ดต้องตายแน่เลยเดี๋ยวใส่พริกแดงเข้าไปอีกสัก5-6 เม็ด ใส่พริกแดงไปอีก คราวนี้ก็โขลกเลยตำเลยให้ละเอียดเลย นี่พริกเราก็ละเอียดแล้ว เราก็ใส่ถั่วลงไป ตำไปตำถั่วให้ละเอียด ไม่ได้ไม่ต้องละเอียดบล็อกๆอย่างเงี้ยให้มันแตกๆแล้วเดี๋ยวเราก็หั่นมะเขือลงไป ครกกับเขาครกเขาจะแตกเอาเนี่ย เดี๋ยวใส่มะเขือเทศลงไป แล้ว ก็ ใส่ปูลงมา เด็ดแล้วอันนี้เด็ดวางไว้แล้ว เพราะว่า มันมีมือเดียว แน่ ใส่ปูลงไป ใส่ปลาอันนี้ปลาร้าเหรอ อ่ะใส่ปลาร้าน้ำลงไปหน่อยก็ได้ เพราะเรามีปลาร้าตัวนะเนี่ย อ่ะใส่ปลาร้าน้ำลงไปหน่อย ปลาร้าตัว ชอบกินปลาร้าปลากระดี เนี่ย ปลาร้าปลากระดีเจ้านี้อร่อยมาก แล้วก็ ใส่น้ำ ที่ใส่น้ำลงไปเพราะมันจะได้มีน้ำส้มมะขาม น้ำมะขามเปียกอ่ะใส่ไป เดี๋ยวมะนาวใส่ก่อน ใส่น้ำปลาลงไป เรียบร้อยแล้วใส่มะนาวใส่แล้ว ทีนี้ก็ตามลงไป ตามลงไป ให้เครื่องมันเข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ มะละกอ น้องที่นี่มัน ตำมะละกอน่ากินมากเลย คุณพี่ก็มีมือเดียวเนาะ เดี๋ยวคนก็จะด่าใช่ไหมว่า ยังไม่ยอมไปซื้อ ไม้มาอีก ไม่ค่อยได้ทำคลิปอะมันก็ทำเล่นๆคุยเล่นๆกันตรงนี้ นี่ โอเค เดี๋ยวตำก่อน
ไม่บอกมากนะ
แซ่บหลาย นี่น้องมันตักกัน แก๊สหมดจริงๆ ทำเสร็จแล้วแก๊สหมดตายแล้ว
ข้าวไม่สุกเลย
ข้าวยังไม่สุกเลย อ่ะขึ้นเลย โอเค แซ่บหลายเด้อ น่าแซ่บน่าแซ่บวางไปเลย เออ ไม่ได้กินอย่างนี้นานมากแล้ว ไม่ได้หาเข้ามาหาเสด็จแม่2-3 อาทิตย์แล้ว ตอนนี้วันนี้มาก็เลยมาตำส้มตำเอาละเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะ เสร็จแล้วทุกอย่าง ตอนนี้ก็มารับประทานอาหารกัน หมกปลาดุกน่ากินมาก ปลานิลแดดเดียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนี่ย ต้องมากินที่นี่แหละ ถึงจะแซ่บหลายใช่ไหม กินแล้วกินก่อนไม่รอแล้วนะ